ง เดี๋ยวจะหาว่ากูเรี่ยไรเงิน มาใช้ประโยชน์ส่วนตัวก็จะถนตีปากให้นะมึงฟัง กองบุญนี้ใครอยากร่วมบุญร่วมใครไม่อยากร่วมบุญอย่าสารแนมาร่วม ถ้าจะร่วมบุญแล้วปัญหาเยอะวุ่นวายด่าทอต่อว่าอย่าสารแนมาร่วม มึงไม่ต้องเอาเงินมึงมาแปดเปื้อนกูมึงไม่ต้องเอาเงินมึงมาสารแนกองบุญกูที่กูจะทำอย่าสารแนโดยเด็ดขาด กูไม่ได้ขอร้องอ้อนวอนให้มึงมาร่วมใครอยากร่วมร่วมใครไม่อยากร่วมใส่หัวกระบาลออกไปอย่ามาร่วม เงินแม้แต่แดงเดียวก็อย่าโอนเข้ามากูไม่รับ เออกูจะรับเฉพาะคนที่อยากร่วมเท่านั้นใครร่วมได้ร่วมใครร่วมไม่ได้อย่าสารแนมาร่วม เพราะกูไม่ได้มาขอกูมาบอกใครอยากทำทำใครไม่อยากทำไม่ต้องมาทำ กูไม่ได้มาขอมึงนะกูแค่บอก มึงต้องแยกแยะให้ออก เออ แล้วการที่กูจะ บอกตรงนี้ปุ๊บเนี่ย วันที่กูถวายเงินจบสิ้นบัญชีนี้จะปิดธนาคาร สลิปเงินโอนตรงเข้าวัดไม่ผ่านใครทั้งสิ้นโอนเงินเข้าวัดไม่ผ่านใครทั้งนั้นเดี๋ยวดูก่อนว่าจะถวายเป็นเงินสดแต่คิดว่าโอนเข้าบัญชีวัดง่ายที่สุด โอนเข้าวัดไปเลยแล้วเอาสลิปมาชี้แจง จะดึง statement ตั้งแต่วันแรกที่รับโอนบริจาคจนถึงวันสุดท้ายไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เงินทุกบาททุกสตางค์เอาเข้าวัดทั้งหมด ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายดึง statement บัญชีออกมาเลยแล้วชี้แจงหน้าเพจ เฟซบุ๊ก จบนะกูชี้แจงทุกอย่างตรงไปตรงมาบริสุทธิ์ยุติธรรมนะไม่มีการมาหมกเม็ดไม่มีการไปบริจาคแล้วหลบหลบซ่อนๆไม่เอามาชี้แจงกูชี้แจงทุกบาททุกสตางค์ เออ ใครจะร่วมบุญ add ไลน์ at sign ตัว A วงกลมเรียกว่า at sign at sign แล้วตามด้วยสาธุ S A T U ตรงตัวเลยสาธุ S A T U at sign นะ at sign เป็น ไลน์ Official at sign ตัว A วงกลมแล้วก็สาธุ S A T U พิมพ์เข้าไปเดี๋ยวจะมีข้อความอัตโนมัติตอบกลับว่าอันไหนคือบัญชีธนาคาร แค่นั้น ถ้าไม่ใช่ลายนี้ไม่ใช่ชื่อบัญชีประสิทธิ์บุญสา ชื่อบัญชีประสิทธิ์บุญสาถ้าไม่ใช่บัญชีนี้ไม่ใช่กู จบนะเออ <coughs> กูพูดแค่นี้จบ กูเริ่มเปิดบัญชีบุญของวัดพุคขมิ้นนครสวรรค์กองบุญกฐินวันที่สิบ วันที่สิบพฤศจิกายนนครสวรรค์ใครจะไปเดี๋ยวรอลงทะเบียน อ่า ไปฟรีเดี๋ยวมีรถบัสมารับเขามีเจ้าภาพที่จะเหมารถบัสพาพวกมึงไปทำบุญ กองบุญกลุ่มคนตื่นธรรม วัดเนี่ยเป็นวัดที่เขาไม่มีเงิน กูเลยไปทำวัดที่ไม่มีเงิน ค่าไฟยังไม่มีจะจ่ายเลยกูเลยไปทำวัดนี้ แค่นั้นเออใครจะทำ add ไลน์ไป at sign สาธุ S A T U at sign นะมีตัว A วงกลมแล้วก็สาธุ S A T U แค่นั้น แล้วใครว่างก็ไปการไปเจอกันที่วัดเอาให้วัดแตกไปเลย เดี๋ยวกูจะไปบรรยายทำนั่งด่าพวกมึงด้วยที่วัดนั่นแหละ ไปเองก็ได้แล้วแต่มึงเถอะขอให้ไปที่วัดแต่ใครจะไปเจอที่วัดก็ไป ใครไม่ไม่เจอที่วัดก็ไปเจอไอ้ใครจะไม่มีรถไปก็มานั่งรถบัสที่นี่ ไกลก็ไม่ต้องไปจะเลยอย่าเรื่องเยอะ มึงจะมาทำอะไรกับกูมึงอย่ามาเรื่องมากไม่ได้นะกูไม่ได้สนใจนะ ใครอยากไปก็ไปไม่อยากไปก็ไม่ต้องมาสารแหนไม่ต้องเรื่องเยอะอยู่ไกลจังเลยทำไมไปใจจังเลยไม่ต้องไปนอนอยู่บ้าน นอนอยู่บ้านแค่นั้น จับได้ว่าคนคุยคุยกับคนอื่นเรามีสิทธิ์วีนไหมคะ จับได้ว่า เอาไปไหนแล้ว จับได้ว่าคนคุยคุยกับคนอื่นเรามีสิทธิ์วีนไหมคะ แล้วมึงจะวีนทำไมมึงคุยดีๆไม่ได้เหรอทำไมต้องวีน คุยดีๆเป็นไหม เออเธอมึงเธอมีคนอื่นเหรอเธออยากจะคบกับฉันไหมถ้าเธออยากจะคบกับฉันต่อไปฉันให้โอกาสเธอเลิกซะ มันบอกไม่เลิกใช่ไหมไม่เลิกใช่ไหมเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านกูไป หรือไม่งั้นเป็นบ้านมันนั้นกูเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านของมึงจบ มึงคุยกับมันไปตามเหตุตามปัจจัยเลย ง่ายคำถามคือมึงอะรับได้หรือเปล่าที่จะเลิกกับมันก่อนมึงจะวีน ง่ายๆแค่นี้เลยเออ เมียผมคนปัจจุบันกับชาติที่แล้วใช่คนเดียวกันไหมครับโอ้ยมึงก็ปัญญาอ่อนเนาะ แล้วถ้าเมียชาติที่แล้วมึงไปเกิดเป็นหมาล่ะแสดงว่าเมียชาตินี้มึงก็ต้องเป็นหมาด้วยหรือเปล่าเนี่ยฮะ แสดงว่าชาติที่แล้วเมียมึงเป็นหมากลับมาเกิดเป็นคนเหรอ หรือยังไง มึงตลกอะไรเปล่าเนี่ยมึงคิดได้ยังไงว่าชาติที่แล้วกับชาตินี้มึงจะมาเจอกันได้ บุญวาสนานำพาส่งมึงมากเลย มึงรู้ไหมว่าการเกิดเป็นคนมันยากขนาดไหนมึงคิดว่ามึงกับเมียมึงจะมาเกิดเป็นคนพร้อมกันเลยสร้างบุญบารมีมาอย่างดีเป็นคนดีปราศจากความเลวอินทรีย์บารมีที่สะสมมาตลอดสังสารวัฏอันยาวนานนี่คือโอ้โห สุดยอด บารมีพระพุทธเจ้าเลยมั้งเนี่ยเกิดมาเจอกันทุกภพทุกชาติไปเนี่ย ทำบุญใส่บาตรตักบาตรร่วมขันกันมาว่างั้นเถอะ ถึงได้เกิดมาเจอกันอีกเนี่ยมึงเปลี่ยนมากี่เมียแล้วกูถามแค่นี้แสดงว่าเมียมึงที่เจอกันอยู่ในปัจจุบันและในอดีตก็ตามเนี่ยแสดงว่าเป็นเมียที่ผ่านมาจากอดีตชาติเท่านั้นเลยสิ มึงมันปัญญาอ่อนนะนะอยู่กับปัจจุบันเมียมึงก็คือเมียมึงไม่ต้องไปสนใจว่าเป็นอดีตหรือเป็นปัจจุบัน ปัจจุบันคือปัจจุบันไม่ต้องไปนั่งถามหาว่าใช่เมียคนในอดีตหรือเปล่า โอ้ย คำถามคือใครจะรู้กูถามแค่เนี้ยมึงจะไปนั่งควานหาจากใครแล้วว่าเมียมึงเนี่ยใช่คนในอดีตชาติมึงหรือเปล่ามึงจะไปรู้ให้มันได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา แฟนซื้อบ้านใหม่แต่แม่แฟนจะให้ตั้งศาลภูมิยังไงก็จะให้ตั้งให้ได้คุยยังไงก็ไม่ยอมจะบอกยังไงดีคะเงินใครล่ะ ถ้าเงินมึงมึงก็ไม่ต้องจ่ายไงมึงก็ไม่ต้องตั้งแต่ถ้าเงินแม่มึงมึงก็ให้เงินแม่มึงเขาไปจ่ายจ่ายไปแม่แฟนมึงน่ะ ง่ายใครถือเงินล่ะ ถ้าเขาให้มึงตั้งศาลแต่มึงต้องเป็นคนออกเองมึงไม่ต้องตั้งถ้าเขาอยากตั้งมึงให้เขาตั้งจบเอาเงินเขาแม่แม่อยากตั้งศาลใช่ไหมได้เอาแม่เอาเงินมา เอาเงินมาแม่จะให้ตั้งศาลไงเนี่ยหนูติดต่อหมอดูไว้แล้วติดต่อพราหมณ์ไว้แล้วเขาคิดห้าหมื่นแม่เอาเงินมาเสียเดี๋ยวหนูทำให้ มึงยอมไปเลยยอมตั้งศาลเดี๋ยวไปทุบเอาทีหลังมาแม่เอาเงินมาตังมางานเดินตังไม่มางานไม่เดินนะแม่ไม่ต้องมาด่าหนูนะ เออถ้าแม่ไม่ให้เงินก็ไม่ต้องตั้ง ถ้าแม่จะมาให้หนูตั้งแต่เงินหนูเองหนูไม่ตั้งจบ ใครถือเงินล่ะคนนั้นมีเสียงไงแม่มึงไม่ได้มีเสียงเหนือเงินนะกูบอกก่อนถ้าแม่มึงอยากจะมีมีเสียงเหนือเงินมีอำนาจเหนือการเงินตรงนี้วิธีการง่ายนิดเดียวจ่ายมา จ่าย แมวไปไหนคะมันก็ไปนอนแล้วสิดึกดื่นมืดค่ำมึงจะมาให้มานั่งแหกปากแบบกูเหรอ ไปนอนหมดแล้ว มีกูนี่แหละยังไม่นอน กับพวกมึงเนี่ยยังไม่นอนหมาแมวกูนอนหมดแล้วนี่อยู่ในกรงหมดแล้วอยู่บนบ้านหมดแล้วเนี่ย <coughs>